นะครับ
นึกว่ามางานแต่ง
โอ้
นี่หอดดอกไม้สุดยอดอีหลี
เป็นเกียรติมากเลย
นึกว่ามาน่าจะแต่งงานนะนี่ป้า
คือแต่งงานเลยพอ
ฮะ
คือแต่งงานเลยบ่พอ
แน่คืองานแต่ง
บอกใส่ละบ้านให้ส่งอันเบอร์สีไปให้สีท่าสีนี่ละบ้าน
หรอ
สวย
สวยมากกี่ห้องนี่
สามห้อง เข้ามาดูก่อนก็ได้
ได้เข้ามาดูโดยเฉพาะเลยนะนี่
สวยนะ
น่านอนมากเลย
วัดสีนี้ด้วยนะวัด
ห้องนี้น่ะ
ห้องไหน
ห้องน้
มีใกล้ยัง
ำอันนี้ห้องอะไรนี่
ใกล้ยัง
จักเปอร์เซ็นต์
จักเปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้วใกล้จะได้ไปว่าปี
เหลือตกแต่งภายในตกแต่งภายนอก แล้วก็เก็บ
เก็บ
เก็บงานเรียบร้อย
ก็เสร็จครับ
ใกล้จะได้ไปว่าปีอีกแล้วก็
เมษาพุ่นละ
เมษา
แม่น
โอ้โหพอดีตัวนี้เที่ยวสงกรานต์ไปเรื่อย
สวยเนาะ
สวยสวย
ๆสวย
สะอาดสะอ้านสีสี
วัดสีนี้เลยนะ
ชอบที่นี่ล่ะวัดวัดร่มน่ะจะโทนนั่นแหละครับโทนเท่าดำ
โอ้
เท่าดำ
มันมันมันสว่างดีด้วยเนาะ
สว่าง
สว่าง
เปล่านะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้ห้องน้ำพี่น้องเอ้ยวันห้องนอนอีกห้องนึง
อันนี้บิวอิน
อ๋อบิว
เขาว่านึกว่าอยู่ในอ่ะ
เท่าไรก็ลงแสนอย่าง
อืม
เฉพาะตู้
เฉพาะเฉพาะตู้นี่แปดหมื่น
อ๋อไปเออ
มันสวยนะ
สวย
รวมกันมันเสร็จ
แล้วมันไม่แบบ
มันใหญ่มากเลยห้องมันใหญ่มากฟ้าของนอนเลย
คุณอนุไส้มาพ่อแพงบอกบ่แพง
แม่นั่งรถน้ำกันพ่อโอ้ย
เตียงเตียงอยู่ประกาศนอนเนาะ
นั่งไปเนี่ยครับคุณพ่อนั่งไปนี่
ไม่ปวดประกาศนอนฟ้าพิจิกานอน
อ่ะ
ฟังคอนเพชรด้วย
ฟังเพียง
โอ้
ที่นอนเจ้าหญิงเนาะโอ้ยเจ้าใช่แล้วผิดโอ้ย
เดี๋ยว
เจ้าหญิงใส่เดียว
เดี๋ยวก็จะมีตุ๊กตาเจ้าหญิงเต็มหมดเลย
เอ อ
อย่ามาโดนดอก
เออ
คุณแม่เอาตุ๊กตาไปกันเมื่อไหร่ดีแล้ว
เดี๋ยว
อันนั้นห้องพักค่ะ
ฉ่ำฉ่ำอย่าพี่น้องครับผ้าบุ๊กบ้าน
เนี่ย
ออนทัวร์บ้านลูกไส้
โอ้ยคอยไปเฮ็ดในปานิดอกบ่มีเงินด้วยว่าเป็นไง
การใช้ไม่มีเงินมันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปว่าได้หรอวัน
ใครมีแล้วใครจะมี
เออออนซ่อน
ผมประกาศอยู่ดอกมันใหญ่
ที่ภาพบน
ฟ้า
โอ้นี่เนาะ
อันนี้อันนี้ห้องห้องใคร
ห้อง ห้องโถงเลยอันนี้ห้องย่า
ห้อง
ชอบแนวห้องโถงอ่ะ
อยู่หรือยังนี่ขนของเขายัง
อ่า ตอนเย็นนี้จะจะนอน
อันนี้ห้องเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้
ดูได้ไหม
เก็บของ
โอ้โอ้
ของก็เยอะ
กว้างอยู่กันใช่
แต่ห้องนู้นเขาจะห้องใหญ่เนาะโอ้สามห้องโอเคเลยชอบมั้ง
ชอบ
แต่ห้องมานะเปิดเข้าไปแล้วมันเป็นมิติมากเลยนะ
เออมี
มันอลังมากเลย
อลังมาก
อันนี้คือจัดการเองเลยนะครับ
โอ้สุดยอด
เอาได้ถ่าย
มันเหมือนกับ
อ้าวเราก็ต้องนั่ง เป็นสิริมงคลให้ลูก โอ้โห
สวยมาก
โอ้สวยสวยสวยเป็นบุญดากเอา
อ๋ออลังกัน
เป็นบุญบารมีประกาศ
อุ้ย
นุ่มเนี่ย
แพงกว่านอกสุดนี่
บ่แพงเลยครับ
ซื้อไปไว้อยู่หน้าเลย
อุ้ย เพิ่นสิซื้อไปไว้อยู่หน้า
สองหมื่นนั่นไม่แพงนะเนาะ
ประมาณนั้นเลยโซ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 ฟามันบ่แพง
หมื่นสี่เท่าไหร่ไม่แพง
ไม่แพง
ทั้งชุดนี่
ทั้งชุดหมื่นสี่เอง
เอ้าป้าสวัสดีครับป้าเฮ้ย
ป้าโอ้โอ้ ป้าพนนะว่าโอ้ยกับว่า
เดี๋ยวเราดีใจด้วยดีใจด้วย มาแสดงความยินดี
แสดงความยินดีใส่ส้มหน้าส้มตาส้มทานาค่ะว่า
มายืนมายืนนะแสดงความยินดีด้วยแสดงความยินดีเขาไปยืนอยู่ใส่เนี่ย
พี่ว่า
ยืนยืนกันแล้วมั้ย
คือบนท้ายในห้อง
เออ
อ่า
เอาในละแบกเก่าอ่ะห้องน้ำ
เนี่ย
แบกเก่าคือห้องน้ำโอ้ย
เออมาแสดงความยินดีนะ
เอาไปอีกช้างจักรพันธ์เชิญค่ะ
ทำไมพี่หนุ่ยกด
กดสีขาวสีขาว กดสีขาว
หนึ่งสอง
เดี๋ยวไปแคปเอาก็ได้ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวแคปอากาศยอดเลยโอ้ดีใจด้วยขอบคุณขอให้ขอให้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปัง คันบ่เป็นมานะจ้างก็บ่มาเอาอีหลีก็บ่มักไปใส่เด้
จ้างแน่สั่งจ้างแน่ครับมา
ยี่สิบ
จ้าง
จ้างแน่ครับมา
จ้างจะหาบัตรนะอันตี
ไม่ยังเนี่ยเอิญไม่ยังเนี่ย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปที่นั่นเลย
เขาก็ว่าไปไทยหม่องฉากนะเนาะ
ฉากเขาก็มี ฉากเขาก็มีให้แต่อยากถ่ายอยู่ในบ้านนะ ว่าเราคือว่าเปิดประตูเลยคือว่ากัน
ย้อนมาแปดสิบโลเลยนี่
อืม
ย้อนหลังด้วยเร็ว
เป็นร้อยแล้วครับ
ย้อนว่า
ย้อนมากกลับไปอีกเลยเอาบ่
ทั้งมาทั้งก่อนผมบอกทั้งย้อนผมหน่อย
เออทั้งย้อนทั้งก่อน
มัน มีแห่จักโมงเท่ากับจบพิธีแล้วเขาจะไปเนาะแต่ว่าตอนนี้จะถือมาไก่แล้วกับเขาครับหิวครับเอาอีเบียร์ก็จานบาทไปใส่
จอหนาเลยครับตอนนี้น้ำท่านในล่างครับเขายังอยู่
ซ้ำซ้ำบ่ทันหยือดิ
ตอนนี้ว่าในล่างนาครับพร้อมทายให้ครับมาเลยใครอีกทายก็มาทายเลยแต่ว่าล่างนาแล้วในตัวใครตัวมันเดินไปเห็นไป
อันอันอันเอาให้อัน
แค่แค่เก่าวัดสามหมื่นพากันไปยืนถ่ายรูป
ทั้งพี่ทั้งพี่
ปวดหัวเลย
เอามา
แบบเก่าว่าบอกงามหรือยัง
เอาโอ้ได้หยอดก็
ท้ายน้ำมูล
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่าหนึ่ง
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามโอ้ตาย
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปแคปเอา
เดี๋ยวจะแคปเอาเดี๋ยวจะโพสต์ลงอ่าไอจี
เรียนอะไร
คืออะไร
อุ้ยเรียนว่าไอจีป้าตัวไปทางไหน
ไอจีมันคืออะไร
ไอจีคืออะไร
อินสตาแกรม
ไอจีแปลว่าอะไร
ไม่รู้บอกคือดาราเขาเปล่า
ไอจี
ไอจีมันคืออะไร
ไอจีย่อมาจากอินสตาแกรม
ไม่ใช่สูเอิญแล้วว่าทำไม
อินสตาแกรม
ต้องแบบอินสตาแกรม
กิน
พี่ซัวอัน
ข้าวก่อนนะครับเดี๋ยว
แล้วแล้วเซ็ตแล้วเซ็ตอันนั้น
พี่ซัวอันบ่แม่นอันใส่อัดหูข้อหรือจักเบิ่งป้าหมดจอดรถไหม
อาหมดตัวจริง
บ่แม่นใส่อันหูข้อหรือบ่จักป๋าหมด
จอดดีก็หนีมันบ่เป็นปลาหมดดีบ่
ใจครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สแกนบ่ค่ะ
แต่พี่นุ้ยห้ามว่านางข้าว
มามานี่
ต้องต้อง
อุ้ยมาหาก็ดีใจแล้ว
โซ่ไม่แน่โซ่ไม่
ไปบ่บัดนี้แล้วเดี๋ยวไปบ่เออไปไปเป็นหมู่กันด้วยครับขับรถเองที่ชั่วโมงนี่
ไม่ไงเอาไปลงก่อนลงก่อนแล้วค่อย
ตอนที่ไปไหนมาหลายขอ
ที่สองเซอร์ไพรส์
คุณเอาเอาก็มาให้ลูกไปอยูนดิหน้าเวที
เอาคนขึ้นมาเห็นเจ้า
เอาบ่
ไปตอนดึกขายของแล้ว
ข่อยนอน
ไปตอนวัดที่วัดดอนดอกพอดี
ข่อยนอน
เดี๋ยวเอานี่ให้ลูกกัน ได้ลูก เอาถ่ายล้างนี่ก็ได้ดิ
ได้
มันคือการเป็นมืออาชีพของนักแสดงนี่พ่อ
บัดหันมาพอเห็นเจ้าของ <laughs> กล้องบ่ตรง
บรรยากาศทั้งคู่ทั้งผา
เออโอ้เห็นเฮาอีกแล้ว <laughs> ทุกกล้องเนาะมื้อนี้
เขาเป็นคนดังโอ้ยมันเก่งแต่มันไอ้ย้อนแต่นี่
โอ้ย มานะ นี่นี่นี่
อันนี้ขอขึ้นหิงน้ำแน่
เอาถ่ายให้ในบัน
ฟิวอันฟิวอยู่ใน
ถ่ายให้แน่ถ่ายให้แน่
ถ่ายรูปบ่ครับ
ครับ
เออ
อันนี้เป็นอะไรตัวใช่ไหม
เดี๋ยวนะครับ หนึ่งสองสามอึบหนึ่งสองสาม หนึ่งโอเคครับจากเอ่อ
อินสตาแกรม
จากคุณพ่อแล้วก็คุณเอ่อคุณพ่อคุณแม่ไอ้อิหยังก็ฮือ
ของมันนะ
กระบับไก่กระบับไก่
กระบับไก่
มาดูความ
ฝั่งหมดแล้วก็กำลังกินคิ้วๆแต่
อยากเห็นที่เขาก็ได้มานะครับ
อืม
เพราะว่า
มัน
ย้อนทางมาเป็นร้อยโลนี่ตั้งใจมามาก
มุนี่จังเอาที่หลังบ่ได้กลับมาเตรียมไว้ให้อยู่ อันนี้ของพ่อ
ขอบคุณครับพ่อ
น้อยนิดนะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ มาหาก็ดีใจแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
ฝากมา
น้อยนิดแต่มันมีมูลค่าต่อจิตใจไง
ว่าอยู่ในรถเยอะอยู่ไม่ได้เอามา
ที่พี่ฝากมาเหรอ
ใช่ฝากมากับพี่เดือ
ผู้บ่ได้มาผู้บ่ได้มาเพิ่นก็อยากมาแต่เพิ่นบ่มีรถแต่ผมทุกคนบ่มีรถไงเข้าใจ
พี่เป้ากดนี้ก็ฝากมา
ครับ
ไว้ในที่ค้าพอดีเลย
ใช่ครับ
หิวข้าวแล้วแหละโอ้ยหิวข้าวแล้วแหละ
อ่ะครับ
หิวข้าวแล้วแหละโอ้ยหิวข้าว
ฝากกินนี่ไปกินนี่นะ สวัส สดีครับ พระเอกหิวข้าวแล้วครับ
หิวแล้วหิวแล้ว